เชิญคุณหมอนนท์มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการโดปหรือเรื่องเกี่ยวกับใช้งานสารกระตุ้นมิไฮโลมูดริกเนี่ยถูกตรวจโดปแล้วไม่ผ่านมีการประกาศเขาจะติดโทษแบนยาวนานถึงสี่ปีการใช้สารกระตุ้นประเภทการกระตุ้นยังไงบ้างมันคืออะไรยังไงแล้วการสุ่มตรวจเป็นยังไงกับเรื่องราวของสารกระตุ้นนะครับใน MedicalRoom ประจำสัปดาห์นี้ครับ
สวัสดี
สำหรับคุณผู้ชมครับพบกับ MedicalRoom ครับห่างหายไปนานนะครับแล้วก็ก่อนที่จะทุกเรื่องราวนี้ขออนุญาตสวัสดีคุณหมอนนท์ครับสวัสดีคุณหมอนนท์นะครับพบหน้ากันอีกครั้งนะครับหลังจากที่ไม่ได้พบกันนะจะหลายสัปดาห์นะคุณหมอเนอะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับหลายเป็นเดือนอยู่
เราไม่พบกันมาครั้งสุดท้ายที่เจอกันก็น่าจะช่วงก่อน
ครับ
pre-season นะครับช่วงนี้ก็คุณหมอนนท์ก็ไปใครดูตามบอลทีมทงทีมชาติเห็นคุณหมอนนท์ไปเดินเดินเข้าไปนักบอลจงมาว่าเจ็บกับทีมชาตินะ
ใช่ ครับเพิ่งจบทัวร์นาเมนต์ไปครับ
ก็เพิ่งทัวร์นาเมนต์ไปนะครับก็
ครับผม
วันนี้ก็เรียกว่าได้โอกาสคิวทองจากคุณหมอนนท์อีกครั้งนะครับแวะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของการรักษารักษาเรื่องราวเกี่ยวกับทางด้านของการแพทย์ซึ่งวันนี้หัวข้อที่ผมจะมาเล่าเนี่ยครับจะมาพูดคุยเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ผมไม่ได้เล่าเลยแน่ๆผมกำลังเล่าเรื่องราวที่จะมาให้คุณหมอพูดให้ฟังแล้วกันเกี่ยวกับเรื่องการโดปหรือเรื่องเกี่ยวกับใช้งานสารกระตุ้นซึ่งตอนนี้มันก็มีข่าวออกมาในช่วงของประมาณสัปดาห์ที่แล้วเกี่ยวกับดีลของมิไฮโลมูดริกที่ว่ามิไฮโลมูดริกเนี่ยถูก
โอ้ได้เลยครับ
ตรวจโดปแล้วไม่ผ่านแล้วก็มีการประกาศเกี่ยวกับว่าเขาจะติดโทษแบนยาวนานถึงสี่ปีด้วยกันเท่ากับสูงสุดคือสี่ปีด้วยกันเนี่ย วันนี้ผมก็เลยใน MedicalRoom เนี่ยก็เลยเชิญคุณหมอนนท์มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการใช้สารกระตุ้นประเภทการกระตุ้นยังไงบ้างมันคืออะไรยังไงแล้วการสุ่มตรวจเป็นยังไง วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับกับเรื่องราวของสารกระตุ้นนะครับใน MedicalRoom ประจำสัปดาห์นี้ครับ ก็เอามาที่เรื่องแรกเลยครับคุณหมอก็คือเราพูดกันก่อนว่าเรื่องเกี่ยวกับการโดปหรือสารกระตุ้นเนี่ยจริงๆแล้วในเชิงการแพทย์เนี่ยมันคืออะไรครับ
ครับ ก็จริงๆแล้วการกีฬาเนี่ยมันก็ต้องแข่งขันกันด้วยการมีกฎกติกาเนาะเล่นกันแบบแฟร์ๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเป็นที่รู้อยู่แล้วว่าการใช้สารกระตุ้นเนี่ยมันก็จะทำให้มีเกิดการมีการเสียเปรียบได้เปรียบกันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะฟุตบอลเนาะก็กีฬาทั้งโลกเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการควบคุมและการ regulation ของการโดปปิ้งหรือการใช้สารกระตุ้นอยู่นะครับก็จะมีองค์กรองค์กรหนึ่งชื่อว่าตัวย่อคือ วาดะ นะครับ ดับเบิลยู เอ ดี เอ ย่อมาจาก World Anti-Doping Agency นะครับผมก็คือเขาก็จะมีตัวกลางเนี่ยเขาก็จะออก list ออกมาเลยว่าสารกระตุ้นเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะมีการอัปเดตเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของนักกีฬาด้วยแล้วก็อาจจะเป็นแพทย์เกี่ยวกับกีฬาแพทย์ประจำทีมด้วยที่ต้องคอยอัปเดตตรงนี้เพราะว่าโทษค่อนข้างหนักมากนะครับก็เรามาพูดถึงนี่ก่อนดีกว่าอ่ามันมีอะไรบ้างเกี่ยวกับสารกระตุ้นนี่เนาะ
ครับ
วาดาเนี่ยเขาเขามี category ออกมานะครับแบ่งแบ่งแบ่งแรกๆเนี่ยก็คือเป็นสามหมวดก่อนนะครับก็คือหมวด S ก็คือ substance นะครับหมวด M ก็คือ method ก็คืออาจจะไม่ใช่เป็นสารโดยตรงแต่เป็นวิธีการที่รับสารเข้าไปเนี่ยที่มันผิดกติกาแล้วก็อีกอันนึงคือตัว P ก็คือพวกแบบเป็น specific เป็นสารต้องห้ามเฉพาะบางกีฬา เช่นบางกีฬาเนี่ย
อ๋อ
อย่างเช่นกีฬายิงปืนหรือยิงธนูเนี่ยมันต้องการความนิ่ง มันจะมียาบางตัว เช่นพวกยาความดันที่มันไปทำให้ลดอัตราการเต้นของหัวใจอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
อ่าอันนี้เขาก็ห้ามใช้ในกีฬาบางประเภท
ก็จะมี S คือ
substance
อันนี้คือส่วนของ
อ่ะ substance คือเป็นสารทั่วๆไปเนี่ยเป็นกลุ่มใหญ่ที่เราจะพูดถึงกัน
โอเค
นะครับโอเคโอเคเราเริ่มที่
อ่ะ
S ก็ได้
S กันก่อนมา
S ก็คืออีกสองตัวจะไม่ค่อยไม่ค่อยได้พบบ่อย S นี่คือเป็นปัจจัยสำคัญเพราะว่า S ในกลุ่ม S เองเนี่ยอันนี้ยังไม่งงเนาะกลุ่ม S เองเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มเหมือนกัน ก็คือ substance ที่ห้ามใช้ตลอดชีวิตนักกีฬาเลย ตรวจเจอก็คือมีความผิดกับ substance ที่ห้ามใช้ในขณะแข่งขัน
ในช่วงของการแข่งขันถ้าเกิดตรวจเจอในช่วงการแข่งขันก็โดนเลยกับสารบางตัวที่
ใช่ครับ
S แรก เอส หนึ่ง ผม เอส หนึ่ง ได้ไหม S S แรกเนี่ย
S ที่เออมัน S หนึ่งอาจจะสับสนเพราะว่า S หนึ่งมันมีมันมีหลายกลุ่ม
อ๋อโอเคงั้นเอาใหม่
S กลุ่มแรกอ่า
S กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยมันคือ
อ่าใช่
S ที่แบบว่าไอ้กลุ่มนี้ถ้าอยู่ในกลุ่มนี้ห้ามใช้ตลอดชีวิตของคุณเลย
ห้ามใช้ในกลุ่มนักกีฬา
กับกลุ่มที่สองคือกลุ่มนี้ห้ามใช้ช่วงระยะเวลาการแข่งขันนั่นหมายความว่าช่วง pre-season ใช้ได้
ใช่ครับหรือว่าเพราะว่าบางตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆเช่นสเตียรอยด์อันนี้อยู่ในกลุ่มที่สองก็คือเราสามารถใช้โดยเฉพาะว่ามีการรักษาอะไรใช้ได้ตัวตัวที่ไม่ได้อยู่ในช่วงแข่งขันเนาะหรือพวกสารกระตุ้นอะไรพวกนี้ที่ต้องระวังก็คือมันจะมียาแก้หวัดตัวหนึ่งชื่อเอพิเนฟรินนะหรือเอพิเนฟรินพวกนี้มันเป็นยากระตุ้นทำให้
ครับ
heart rate มันเร็วขึ้นกินแล้วมันอาจจะทำให้แบบคึกคักมากขึ้นไอ้ตัวเนี้ยก็เป็นในกลุ่มที่สองก็คือห้ามใช้ในช่วงระหว่างแข่งแต่มันเป็นยารักษาหวัดยาอะไรถ้าเกิดสมมติไม่ได้มีช่วงแข่งแล้วไม่ได้ตรวจช่วงแข่งเนี่ยสามารถที่จะใช้รักษาได้ครับ
อ๋อ โอเคงั้นเราพูดสองเอาตอนวันนี้เราจะพูดเรื่องตัว S เป็นหลักแล้วกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมีไปตัว
ครับผม
M นิดนึงผมคุยกับทางด้านของคุณหมอไปเรียบร้อยแล้วว่ามันจะมีบางส่วนที่ต้องเป็นยกเคสกันแล้วกัน
ครับผม
เพราะอยากถามคุณหมอเลยครับ เรื่องราวของ S กลุ่มแรกเนี่ย มันคืออะไรประมาณไหนบ้างครับ ที่ห้ามใช้ตลอดชีพเลย
ก็กลุ่มพวกฮอร์โมนต่างๆนะครับเช่น พวกมวลสร้างมวลกล้ามเนื้อเช่นแบบพวกสารเทสโทสเตอโรนนะครับฮอร์โมนเพศชายแล้วก็พวก
ครับ
growth hormone ต่างๆนะครับเอ่อแล้วก็ยังมีสารบางตัวที่ไว้ใช้รักษาโรคหัวใจอะไรพวกเนี้ยที่บางทีมันไปเพิ่มสมรรถภาพทางหัวใจนะครับหลักๆที่ที่เรากำลังจะพูดถึงในนี้เราก็อาจจะแง้มๆบอกเป็น
อ๋อ
meldonium นะครับอันนี้ก็เป็นอยู่ในกลุ่มหนึ่ง มันเป็นสารที่เอาไว้ใช้รักษาโรคหัวใจแต่บางทีเนี่ยมันทำให้เหมือนกล้ามเนื้อหัวใจมันมีความทนทานมากขึ้น
เรียกว่ามันมีผลข้างเคียงที่ทำให้ร่างกายมันดีขึ้นกว่าปกติได้
อ่าใช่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 
ซึ่งบางตัวก็ถูกระบุว่าใช้ได้บางช่วงที่ไม่ใช่ช่วงการแข่งขัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
บางช่วงก็จะเป็นช่วงที่แบบชิ้นนี้ไม่ว่าคุณจะ เล่นไม่เล่นอะไรก็ตามแต่คุณห้ามใช้
ใช่ครับ
ตรวจเจอเมื่อไหร่คุณโดนงานเข้าแน่นอน
ใช่ครับ
โอเคงั้นเราพูดถึงสองเรื่องนี้กันจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับทุกคนคลิปเนี้ยผมอยากจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับสารกระตุ้นและการโดปให้มันเข้าใจง่ายดังนั้นก็ขอพูดเรื่อง S เป็นหลักเลยถามคุณหมอก่อนเลยครับมีคำถามเยอะมากๆเลย การที่มีสารกระตุ้นและการโดปเนี่ย มันเกิดจากอะไรคือมีคนถามว่าพี่กินเหล้า สูบกินเหล้าเอยหรือไปใช้แบบบางคนใช้พวกแบบการแบบการทานข้าวการกินวิตามินการเกลือลงเกลือแร่พวกนี้ นักกีฬาหรือคนที่เขาเป็นนักกีฬาอาชีพเนี่ยเขารู้ได้ไงว่าอันนี้มันมีหรือมันไม่มี
ครับก็อย่างที่ทราบก็คือนักกีฬาเนี่ยจริงๆต้องมีความรู้เนาะเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเราโดนเนี่ยมันก็ไม่มีใครยอมรับหรอกครับว่าเออตั้งใจไม่ตั้งใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยสนใจหรอกว่าเราจะอ้างอะไรส่วนใหญ่มันจะมีโทษอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่เขาก็เป็นหน้าที่ของนักกีฬาอาชีพที่จะต้องรู้ว่าสารอะไรเนี่ยต้องห้ามบ้างนะครับส่วนใหญ่อาหารทั่วไปเนี่ยมักไม่ค่อยมีปัญหานะครับพวกคาเฟอีนหรืออะไรพวกนี้อยู่ในปริมาณปกติเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่ว่าที่มันจะเจอก็คือเช่นเช่นพวกสารที่มันเป็นยาอาหารเสริมหรือยารักษาบางตัวเช่นบางทียารักษาโรคหอบหืด นะครับพวกนี้ก็เป็นสารต้องห้ามนะครับยาพ่นหอบหืดเนี่ยเป็นสารต้องห้ามเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีปริมาณที่สามารถใช้ได้ตามความเหมาะสมและก็ต้องมีเอกสารทางการแพทย์ว่าเออใช้ยานี้ในการรักษาอยู่นะครับอืม
อ๋อถ้าเกิดว่าสมมุติว่าอย่างเช่นเช่นใช้สเตียรอยด์ในการรักษาเนี่ยผมก็ต้องสมมติผมเป็นนักกีฬา
ครับ
ผมเจ็บแล้วคุณหมอบอกว่าอ่ะบอยเดี๋ยวผมให้คุณใช้ฉีดสเตียรอยด์นะเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บ
อ่า ครับ
ตรงนี้หมอจะเป็นคนทำหน้าที่ไปแจ้งกับทางลีกเองเลยว่าใช้อย่างนี้อยู่นะเหมือนกับเป็นการแจ้งไว้เลยอย่างนี้หรือเปล่าครับ
มัน มันจะมีการออกใบมาว่าการใช้แต่ว่าสเตียรอยด์เนี่ยมันก็มันก็มี wash out period ก็คือมีระยะเวลาในการออกจากร่างกายแล้วมันมันไม่ใช่สารต้องห้ามตลอดเวลามันห้ามเฉพาะในช่วงแข่งขันเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะวางแผนการรักษาได้
อืม นั่นก็หมายความว่าถามอีกนิดเดียวครับงั้นหมายความว่าสารที่ห้ามใช้ตลอดชีวิตกลุ่มนี้ที่เคยพูดมีกลุ่ม สอง เอส ถูกไหมกลุ่มกลุ่มแรกกลุ่มสองเนี่ยกลุ่มแรกเนี่ยใช้ได้ไหมครับแล้วเพื่อช่วยการรักษาเช่นโรคหอบหืดมันเป็นยัง
ครับกลุ่มแรกกลุ่มสอง หอบหืดส่วนใหญ่เขามันอยู่กลุ่มแรกด้วยหอบหืดเนี่ยแต่ว่าแต่ว่าคือถ้ามันมันมันมีปริมาณกำหนดนะถ้าเกิดสมมติเป็นปริมาณที่กำหนดแล้วเนี่ยแล้วเรามีการ
ใช่ครับอย่างนี้
declare ก่อนว่าเราใช้เพื่อการรักษาส่วนใหญ่ก็จะอนุญาตให้ใช้ได้
อ๋อ
ครับ
โอเคเพราะฉะนั้นถ้าแบบว่ากฎการติดโดปเนี่ยมันก็มีช่องเขาเรียกว่ามันก็มียกเว้นให้อยู่
ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่าคุณต้องแจ้งก่อนล่วงหน้า
ใช่ครับ
ว่าคุณใช้สิ่งนี้นะคุณใช้สิ่งนี้นะ
ใช่ครับ
เพื่อเป็นการ declare ตัวเองให้ชัดเจนว่า สิ่งที่คุณโดปมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใช่ครับ
อ่ะเพื่อความรวดเร็วไปกันต่อครับตรวจโดปเนี่ยเวลาของนักฟุตบอลเนี่ยเขาตรวจกันยังไงครับคุณหมอเขายังไงบ้างครับ
โอเคเอาเฉพาะนักฟุตบอลก่อนเนาะก็ผมก็เคยมีประสบการณ์ทั้งเป็นแพทย์ประจำทีมและพานักกีฬาไปตรวจแล้วก็เคยเป็นคนที่ช่วยหมอ
ครับ ครับ
เอ เอฟ ซี เนี่ยในการตรวจ เอ เอฟ ซี ก็คือเป็นสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียใช่ไหมเขามาจัดเขาก็จะส่งแพทย์ส่วนกลางมาช่วยตรวจอีกทีหนึ่งก็เคยไปร่วมงานกับเขาด้วยก็ปกติแล้วเนี่ยเกมฟุตบอลเนี่ยครับเขาจะสุ่มตรวจ
ครับ
อ่ะเราจะรู้แล้วทัวร์นาเมนต์ส่วนใหญ่ทัวร์นาเมนต์ทางการเนี่ย คุณต้องรู้เลยเลยว่าเขาจะต้องมีตรวจอยู่แล้วแต่เขาจะไม่บอกคุณหรอกว่าเขาจะตรวจแมตช์ไหนก็คือต้องเตรียมพร้อมตลอด
อืม
อ่า
คือยังไงอ่ะประเทศทุกทีมที่โดนต้องโดนแน่นอนแต่ตุโดนวันไหนโดนแมตช์ไหนไม่บอก
โดนครับ ไม่รู้ไม่ได้ต้องตรวจทุกแมตช์
ไม่ถูกทุกแมตช์ด้วย
ไม่ตรวจทุกแมตช์แต่บางแมตช์ก็ตรวจก็ไม่บอกแล้วก็ตรวจใครก็ไม่บอกตัวจริงตัวสำรองมีโอกาสโดนได้ทั้งหมดครับ
แล้วเขาเลือกจากอะไรครับ
จับฉลากครับ
จับฉลากเลย
จับฉลากครับ
คือ ไม่รู้ว่า random เลยอ่ะหยิบมาอ่ะเบอร์สิบ
ใช่ ใช่ครับ
เบอร์สิบไป
ทำฉลากหยิบเบอร์มาเลยใช่ครับ
แล้ว แล้วตอนตรวจนี่คือยังไงครับเห็นคุณหมอพูดกับผมตอนนอกกล้องว่าเอ่อมีการแบบว่าพอจบเกมเป่าปี๊ดปุ๊บคือจูงมือออกเลย
อ๋อก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้ก็คือหมอของ หมอของอ่าเรียกว่า venue medical doctor แล้วกันหมอของ เอ เอฟ ซี หรือหมอของส่วนกลางเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่ไปไปหยิบไปจับชื่อมานะครับแล้วเขาก็จะมา inform กับหมอในทีมว่าสมมติเราเป็นหมอประจำทีมอ่านักนักกีฬาของคุณนะโดนสุ่มเบอร์นี้เบอร์นี้เขาจะบอกเราก่อนจะหมดเวลา ก่อนจะหมดเวลาแล้วแต่ว่ากี่นาทีมันแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ที่ใช่
โอ้โหเรียกว่าแบบ บอกกระทันหันเลยนะว่างั้นเถอะ
บอกใกล้ๆ แล้วก็พอบอกสมมติอ่ะนักกีฬาของคุณมีเบอร์สิบเบอร์สิบสี่โดนตรวจอ่ะคุณก็มีหน้าที่ไปเอาเบอร์สิบเบอร์สิบสี่เนี่ยเข้าไปห้องตรวจ ก็คือเตะเสร็จส่วนใหญ่นักกีฬาก็จะเข้าห้องแต่งตัวใช่ไหมครับไปอาบน้ำเตรียมตัวอ่า
ครับ
recovery ต่างๆ แล้วกลับโรงแรมหรือว่ากลับที่พัก แต่อันเนี้ยห้ามกลับไปที่ locker room ต้องตรงไปที่ห้องตรวจอย่างเดียว
อื
อืมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาไม่รู้นี่ว่าถ้าเกิดสมมติคุณมีโด๊ปคุณอาจจะไปทำกระบวนการอะไรที่จะ
ม
wash out หรือว่าไปปัสสาวะออกไปอะไรก็ได้เพื่อที่จะปกปิดหลักฐานในการโด๊ปเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าห้ามกลับไปล็อกเกอร์มีของมีอะไรก็ให้เจ้าที่ทีมเอามาให้ทีหลัง
นั่นหมายความว่าจบปี๊ดปุ๊บในระหว่างก่อนจบเนี่ยหมอเข้ามาแล้วหยิบฉลากขึ้นมาอ่ะเบอร์เจ็ดเบอร์แปดสองคนนี้โดนคู่เลยนะ
อ่าใช่
จบปุ๊บนักกีฬาจับไม้จับมือถอดเสื้อแลกกันเสร็จเดินออกมาปุ๊บเบอร์เจ็ดเบอร์แปดไปกับคุณหมอกลุ่มนี้เลยไปตรวจ
ใช่
ตรวจอะไรครับ
ก็ตรวจปัสสาวะครับก็หลักๆเลยจะเป็นการตรวจปัสสาวะก็คือว่าก็ต้องให้มันจะมีส่วนใหญ่จะมีกระปุกนะเป็น sample A sample B นะครับ
อ่ะ เหมือนที่เราไปตรวจตามโรงพยาบาลทั่วไป
ใช่เขาก็จะแยกปัสสาวะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะแล้วแต่แล้วแต่ทัวร์นาเมนต์นะที่ผมเคยตรวจก็คือเขาจะเก็บ เก้าสิบมิลลิลิตร ใส่ขวด
ครับ
A หกสิบมิลลิลิตร อีกขวดหนึ่งสามสิบมิลลิลิตรก็มันก็จะเป็นกระบวนการการตรวจของเขาก็อาจจะมีการ repeat อะไรก็แล้วแต่ก็จะต้องให้อ่านักเตะเนี่ยตรวจปัสสาวะ นะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่ที่มีปัญหาก็คือเวลารอรอรอฉี่ อ่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นตัวจริงเนี่ย ก็จะลำบากแล้วเพราะวิ่งตลอด เก้าสิบ นาทีหรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีตอนนี้เสียเหงื่อไปกว่าจะปัสสาวะก็นาน ถ้าเป็นตัวสำรองก็ออกง่ายหน่อยถ้าใครถ้าเกิดสมมติใครตรวจปัสสาวะเสร็จปุ๊บ ก็กลับได้เลย แต่เวลาการแล้วใครยังไม่ตรวจก็ต้องอยู่ไปก่อนจนกว่าจะตรวจได้
อืม จนกว่าจะเอาฉี่มาได้แหละว่าอ่ะเรียบร้อยละแล้วการตรวจเนี่ยผมได้ยินมาว่ามันจะใช้เวลาแบบหลายวันด้วยหรือว่าแล้วแต่ยังไงบ้างครับคุณหมอ
ใช่ใช่ ใช่ ก็แล้วแต่ครับว่าเขาส่งอะไรยังไงที่ไหนมันก็แล้วแต่ว่าตรงนั้นเขาจะส่งแลบที่ไหนแล้วเขาจะเอากลับไปส่วนกลางอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะใช้เวลาขนส่งอะไรสักอย่างแต่ว่าถ้าเกิดมันมีปัญหาเขาก็จะแจ้งมาทางทีม
ง่ายที่สุดเลยคือเท่ากับว่ามันจะไม่รู้ผลในวันนั้นเลย
ยังครับยัง
ยังไงก็ไม่รู้
ตรวจเสร็จก็กลับไปก่อนทำอะไรก็ทำไปแล้วถ้าเกิดมันมีปัญหาเดี๋ยวคุณจะรู้เองครับ
แล้วถ้านั้นถามกันเลยแล้วถ้าไม่มีปัญหาก็เขาต้องแจ้งอยู่ดีว่าโอเคทุกอย่างผ่านปกติดีสโมสรก็จะส่งก็จะส่งมาที่ตัวทีมชาติหรือตัวสโมสรว่า
ส่วนส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ไม่แจ้งส่วนใหญ่ไม่แจ้ง
ไม่แจ้งเลยแต่ถ้าเกิดมีประเด็นเนี่ยแจ้งมาเนี่ยงานเข้าแน่นอน
มีจะมาแจ้งครับจะแจ้งครับ
โอเค
ครับ
งั้นก็เราก็ได้รู้ว่าสารกระตุ้นมีอะไรบ้างตรวจกันยังไง นะครับแล้วก็ถ้ากินอาหารทั่วไปเนี่ยไม่ต้องห่วงส่วนมากมันไม่มีอะไรหรอก
ส่วนใหญ่ไม่มี
แต่วิตามินต่างๆเนี่ย ดูให้ดี
วิตามินส่วนใหญ่ไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ใน list ของวาดะต้องห้ามไม่ใช่อยู่ใน substance แต่ว่าอยู่ในกรณีของอ่าวิธีการถ้าเกิดสมมติเรามีการฉีดวิตามินในปริมาณมากเกินไปเนี่ยก็อาจจะ ถูก
งั้นถามครับคุณหมอ
โทษได้ครับ
นักกีฬาเนี่ยเขาต้องรู้เนี่ยคือหมายถึงว่าด้วยความที่ผมพูดตรงๆนะครับนักกีฬาหลายท่านบางคนก็เตะฟุตบอลอย่างเดียวจริงๆอ่ะเราไม่ได้มีเวลามานั่งรู้ว่าไอ้สิ่งนี้มันคือสารต้องห้ามไม่สารต้องห้ามเราไม่ได้สนใจหรือสารเราแทบไม่ได้มีความรู้ตรงนี้เนี่ย
ครับ ครับ
สโมสรใครจะเป็นคนมาบอกพวกเขาครับว่าเอ้ยอยู่สารต้องห้ามกลุ่มนี้เลยเนี่ย ห้ามยุ่งแล้วมันอยู่ในไหนบ้างอะไรที่อยู่ห้ามกินบ้างเขาจะต้องยังไงกันบ้างครับส่วนนี้
ก็ต้องเป็นทีมแพทย์ครับส่วนใหญ่แต่ว่าก็สโมสรส่วนใหญ่ก็จะ provide อย่างบางอย่างสโมสรเนี่ยเขาก็จะมีแพทย์มาคอยช่วยดูว่าเอออาหารเสริมที่นักกีฬากินเนี่ยมีอะไรบ้างหรือบางทีถ้าเกิดสมมติอย่างที่ผมไปทัวร์นาเมนต์เนี่ย สมมติผมไปทัวร์นาเมนต์ทีมชาติเนี่ยผมก็จะบอกนักกีฬาเลยอ่ะมีคนไหนกินอาหารเสริมอะไรอยู่บ้างเออเอามาให้เอามาให้พี่ดูก่อนว่ามันมีอะไรที่น่าสงสัยหรือเปล่าครับ
อื
อืมแต่ส่วนใหญ่นักกีฬาที่เขากินเลกูล่าของเขาอยู่แล้วเขาก็จะรู้อยู่แล้วบางคนก็รู้เลยว่าเออสเตียรอยด์ไม่ได้นู่นนี่นั่นไม่ได้นักกีฬาส่วนใหญ่ถ้าเป็นนักกีฬาอาชีพส่วนใหญ่เขาจะรู้เบื้องต้นอยู่แล้ว
ม ก็เรียกว่ามันมีทั้งเรื่องของประสบการณ์แล้วก็เรื่องกับมันเป็นหน้าที่อะเนอะ
ใช่ ใช่ครับ
ว่าจำเป็นต้องรู้ว่าสิ่งใดที่กินเข้าไป
ใช่ครับ
และต้องรู้ว่ากินอะไรเข้าไปแล้วมันมีอะไรบ้างนู่นนี่นั่น
ใช่ครับ
ถ้าใช้ถ้าช่วงนี้มีส่วนของสเตียรอยด์ต้องตรวจร่างกายอยู่ต้อง approve ตัวเองต้องมา declare ตัวเอง โอเคพูดอย่างนี้น่าจะเข้าใจอะไรกันค่อนข้างจะเคลียร์เยอะขึ้นงั้นเราจะมาคุยเรื่องกับเคสที่เป็นประเด็นในพรีเมียร์ลีกกันเลยดีกว่ากับเคสของมิเฮโลมูดริกครับ
ใช่ครับ ครับผม
มิเฮโลมูดริกเนี่ยมันถูกรายงานมาในช่วงประมาณเดือนมิถุนายน นะครับถ้าผมจำไม่ผิดก็จะมามีเรื่องว่า ไอ้ sample A sample เนี่ยหรือเรียกว่าปัสสาวะของเขากระปุกที่ไปตรวจเนี่ย
อืม อืม
มันมีผลว่าเหมือนกับโดนว่ามีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าสาร
สารเมโดเนียมใช่ไหมครับ
เมโดเนียมเนี่ยมันคืออะไรยังไงครับคุณหมอ
ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมเนาะเมโลเนียมเนี่ยจริงเป็นสารที่เจอกันบ่อยนะครับที่มีปัญหาเรื่องของนักกีฬาใช้เพราะว่าสำคัญเลยในตัวมันเนี่ยเพิ่งจะโดน declare ว่าเป็นสารต้องห้ามเมื่อปีรู้สึกจะปี สองพันสิบหก
ก็ประมาณสักเก้าปีก่อนโดยประมาณ
ไม่ผ่านมา ประมาณนั้นใช่ครับคนที่เคยเจอปัญหาคือมาเรียซาราโปวา
นักเทนนิส
ซึ่งใช่ซึ่งสุดท้ายโดนแบนไป
สิบ
เกือบสิบกว่าเดือนสิบสิบห้าสิบหกสิบห้าเดือนใช่จริงๆโทษมันสี่
อ๋อสิบห้าเดือนสิบห้าเดือนโอเค
สี่ปีแต่เขาก็ declare ว่าเออเขาใช้ยาตัวนี้อยู่ละเขาไม่ได้มีเจตนาจะจะโดปปิ้งเขาก็มีหลักฐานว่าเขาใช้แต่ว่าเขาผิดตรงที่เขาไม่ได้อัปเดต list ของวาดะว่าปีเนี้ยมันตัวนี้มันต้องห้ามแล้วเขาไม่ได้ดูก็ถือว่ามีความผิดเหมือนกันแต่จะคุยกันได้ลดโทษลงมาหน่อยนึงครับในกรณีของมูดิตเนี่ยยาตัวเนี้ยมาพูดถึงมาโรเนียมมันก่อนนะครับยาตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้เจอตามธรรมชาติมันเป็นสารสังเคราะห์เคมีขึ้นมารักษาใช้รักษาเรื่องหัวใจขาดเลือดนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเอาคร่าวๆแล้วกันเหมือนมันไป
อืม
ยับยั้งปฏิกิริยาการ การสลายกรดไขมัน อาจจะเริ่มลึกแล้วแต่สรุปก็คือมันไปทำให้หัวใจเนี่ยไปใช้พลังงานจากสารอื่นที่ไม่ใช่กรดไขมันแทน ไปใช้จากกลูโคสใช้อะไรก็ตามมันจะทำให้บางทีหัวใจเนี่ยมันจะอาจจะทนขึ้น
ทนขึ้นนี่คือเหมือนกับเหนื่อยยากขึ้น
อ่า อะไรประมาณนั้น
meaning ประมาณนั้น
อะไรประมาณนั้นเพราะว่าเขาเขายานี้เขาตั้งมาเพื่อรักษาหัวใจขาดเลือดเพราะเพราะว่าการสลายกรดไขมันเนี่ยมันใช้พลังงานออกซิเจนเยอะมากทำให้หัวใจเนี่ยถ้าเกิดคนเป็นหัวใจขาดเลือดเนี่ยถ้าต้องไปสูญเสียพลังงานจากการสลายกรดไขมันเองเนี่ยมันจะทำให้หัวใจแบบการขาดเลือดเนี่ยมันกำเริบเพราะฉะนั้นเขาใช้ยาตัวนี้ในการช่วยครับ
ซึ่งพอมูดิกตัวตัวนี้เข้าไปปุ๊บคือจากที่เราบอกเมื่อกี้มันมีตัว sample สอง สองขวดก็คือปรับซอสอง
ครับ
A หกสิบมิล B ประมาณสามสิบมิลนี่คือโดยทั่วไป
ครับ ประมาณอันนี้แล้วผมไม่แน่ใจว่าแต่ละที่มันใช้เหมือนกันไหมนะแต่ใช่แต่ว่าที่ผมเคยทำมันอยู่ที่ประมาณ
ประมาณไหนแต่ประมาณนี้นะ พอถามประเด็นต่อเลยคุณหมอพอ
ครับ
A มีปัญหาละ issue นี้มีปัญหาละทาง ผลการตรวจจะยังไงต่อจะจบ A ละ A มีประเด็นละจะยังไงต่อครับอย่างนี้
ก็เขาก็จะมี sample B
เขาก็จะแจ้งมาก่อนว่าประเด็นนะมีประเด็น
ตรวจซ้ำ ใช่ใช่ใช่แต่ส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่ถ้า A โดน B ก็น่าจะโดนด้วยครับส่วนใหญ่เขาจะมีการ repeat แต่ผมไม่แน่ใจว่าทำไม A กับ B มันถึงระยะเวลามันต่างกันขนาดนั้นอย่างเงี้ยอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆแต่ว่าเวลาตรวจมันมีสองอัน
ใช่ เพราะว่าเห็นว่าคดีที่โดนมันมันหลายเดือนมากนะเพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมูดริกโดนแบนตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนธันวาคมแถวๆนั้นนะครับช่วงประมาณธันวาคมแล้วก็ใช้เวลาถึงมิถุนายนก็ยังคดีไม่จบ ประเด็นคือที่อยากจะรู้คือ โอเคแหละเรารู้แล้วว่ามันโดนสารตัวนี้เข้าไป
ครับ
สิ่งที่ข้อมูลออกมาบอกว่ามูดริกมีโอกาสโดนแบนสูงสุดถึงสี่ปี
ครับ
และอาจจะถึงสองปีด้วยนู่นนี่นั่นสิ่งที่มูดริกจะต้องทำตอนนี้คืออะไรครับ
ก็คงต้องพยายาม defend ให้ได้เพราะว่าทางวาดาเนี่ยจริงๆวาดานี่มันเป็นองค์กรรวมของทุกกีฬาเนาะเกี่ยวกับเรื่องโดปแต่ว่า เอฟ เอ เนี่ยเขาก็ declare ว่าเขาใช้ criteria ตามวาดานี่แหละนะครับแล้ว การที่คุณโดนกล่าวหาต้องเรียกว่ากล่าวหาก่อนเพราะว่าตรวจเจอแต่แต่ว่ายังไม่ยังไม่ได้ฟันมาว่าผิดจริงใช่ไหมเขาก็ต้องพยายาม defend ว่าเออโอเคคุณเจอสารละสารอยู่ในตัวคุณเนี่ยตรวจเจออย่างเงี้ยปฏิเสธไม่ได้แต่คุณต้องมีต้องปฏิเสธด้วยว่าคุณเนี่ยมีเจตไม่ได้มีเจตนาที่จะใช้สารกระตุ้นจริงๆ
ซึ่งอันนี้เนี่ยเราพูดกันตามหลักทั่วไปเนี่ย คำว่าเจตนากับไม่เจตนาเนี่ยสำหรับเราคนคนที่ทำอ่ะเราเรารู้อยู่แล้วว่าเราเจตนาไม่เจตนาถูกไหม
ใช่
แต่การจะไป approve ให้กับคนอื่นว่า เจตนาไม่เจตนาเนี่ยมันไม่ง่ายเลย
ใช่ครับ
แล้ว สิ่งที่จะพอจะช่วยให้มูดริกพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่เขาทำเพราะเขาในข่าวพูดว่าเขาไม่เขาไม่ได้เจตนาที่จะใช้สิ่งนี้
ใช่ครับ
เขาจะ approve ได้จากอะไรครับคุณหมอประมาณไหน
คือก็ต้องไปหาหลักฐานอะไรก็ได้ที่ ที่ส่งมาแล้วให้เขารู้ว่าเออมันปนเปื้อนจากอะไรหรือเราเจอต้นตอของการปนเปื้อนของสารนั้นแล้วเรารับสารนั้นมาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่า คืออันนี้ผมพยายามหาข้อมูลมามันมันมีข้อมูลหลากหลายที่มากซึ่ง ในข่าวเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกมูดิกก็ไม่ได้บอกว่าเขาได้รับยาจากอะไรแต่ว่าเหมือนกับว่ามีแหล่งข่าวหนึ่งบอกว่าเวลาเข้าทีมชาติเนี่ยเขาก็มีการฉีดสารฉีดสารตัวนี้เข้าไปเพื่อแบบไปกระตุ้นเซลล์ไปอะไรพวกนี้เขาก็ไม่รู้ว่าเออมันเปื้อนปนเปื้อนจากตอนนั้นหรือเปล่าอะไรก็แล้วแต่คุณต้องไปหามาให้ได้ว่าคุณได้รับการปนเปื้อนจากอะไรเอาหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรมาซึ่ง ถ้าเกิดพวกนี้บางทีมันอาจจะ defend ได้ยากครับอาจจะทำได้ยาก
ดังนั้นหมายความว่าถ้าเกิดตอนนี้สถานการณ์ที่เป็นอยู่เนี่ยมีโอกาสคุณหมอเนี่ยพูดถึงระบุ opinion แล้วนะ
ครับ
จากข่าวที่ออกมาเนี่ยมูดริกมีโอกาสถึงสี่ปีไหมครับคุณหมอ
จริงๆแล้วเนี่ยโทษสี่ปีเนี่ยมันก็ ส่วนใหญ่ถ้าที่เราดูจากประวัติของนักกีฬาคนก่อนๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็มีการลดโทษกันนะครับผมคิดว่าก็เขามีทีมกฎหมายก็อาจจะพอไปหาอะไรมา defend ได้อยู่แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คงจะโดนไม่ต่ำกว่าสองปี
โอ้โหสองปีถ้าสอง
อืม ถ้าเกิดสมมติว่าพบมีหลักฐานให้ให้ทุกคนเชื่อได้ให้คณะกรรมการเชื่อได้ว่าไม่ไม่ตั้งใจเนี่ยจากสี่จะเหลือสอง ครับ
สี่เหลือสองก็เดี๋ยวไปโอ้หายไปยี่สิบสี่เดือนเอาว่างั้นเถอะเต็ม
อืม ครับ
มองกันมุมนี้เนี่ยในสถานการณ์อย่างนี้คุณหมออันนี้ถามเป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับอย่างนี้มูดริกซ้อมได้ไหมครับ
อ่าเรื่องเรื่องคือจริงๆแล้วเนี่ยการโดนแบนเนี่ยมันแบนเฉพาะเอ่อ competition
การแข่งขัน
จาก official competition ทางการเนาะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจริงๆอ่ะมูดริชโดนธันวาเนี่ยเอาจริงๆยังไม่ได้ฟันโทษเลยนะว่าโดนกี่ปีแต่เขาก็ไม่ได้เข้าสนามซ้อมหลักเลย
เพราะเพราะว่าตัวเชลซีเขาก็ตัดออกไปก่อนเลย
ใช่ก็อันนี้ไม่รู้เป็นที่สโมสรหรือว่าฟีฟ่าห้ามซ้อมหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะเป็น เอฟ เอ ของอังกฤษนะครับ
ครับ
อืม
ดังนั้นก็แบบว่าตอนนี้ถ้าว่ากันตามจากข่าวตอนนี้สถานการณ์มูดริกเนี่ยดูแล้วโอกาสโดนไม่โดนแบนเนี่ยแทบเป็นไปไม่ได้เลยคือแบนเนี่ยน่าจะโดนฟันแน่ๆแหละ
เพราะว่าเจอสารแล้วไงครับมันเจอแล้ว
เพราะมันเพราะมันเจอแล้ว
ยกเว้น sample B ออกมาไม่เจออย่างนี้ก็ต้องมาดูว่าอะไรยังไง
ถ้าสมมติโชคโชคดีเลย sample B เกิดมันไม่มีรอดเลยไหมอย่างนี้
อันนี้ไม่รู้แหละแต่คิดว่าน่าจะอาจจะโดนน้อยแต่ยังไงก็น่าจะโดนอยู่ดีครับคิดว่าน่าจะโดนอยู่
เพราะว่ามันมี A แล้วต่อให้
ใช่คิดว่าน่าจะโดนอยู่
B ไม่มีมันก็เท่ากับมันก็มีอยู่ดีแหละมีมากมีน้อยก็คือมีคราวนี้ก็วัดกันที่เรื่องของปริมาณละถ้าเกิด
อันนี้
A มี B B โป้งจบแถมดู declare ไม่ได้ต่างหากว่าตั้งใจไม่ตั้งใจโอกาสโดนหนัก มองมุมนี้แล้วคุณหมอคิดว่าคิดว่าในกรณีแบบนี้นักกีฬา ต่อจากนี้ไปเนี่ยมันจะมีอะไรยังไงบ้างเพราะคดีนี้มันค่อนข้างหนักเนี่ยคุณหมอมองว่ามาตรการต่อจากนี้มันดูเข้มข้นยังไงบ้างครับ
คือผมอาจจะต้องออกตัวก่อนว่าคือจริงๆอ่ะเราอาจจะบอกไม่ได้หรอกว่าเออ A กับ B มันไม่เท่ากันแล้วมันจะเกิดยังไงแล้วสี่ปีสองปีเนี่ยมันก็เหมือนเป็นกติกาที่เขาเขียนขึ้นมาแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็จะมีคณะกรรมการที่จะแบบ ลงในรายละเอียดทีอย่างมาเลชาลาโปว่าอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิบไม่ถึงสองปี
สิบห้าเดือน
เออก็มันก็ไม่ใช่ตัวเลขที่กติกาเขากำหนดไว้แต่ว่าผมว่ามันมันกำหนดมาเป็นแกนก่อนแล้วเขาก็พิจารณาเป็นเคส by เคสไป
ดังนั้นก็ถ้ามองกันว่าสองปีนะผมว่าสองปีอาจจะต่ำกว่าสองปีอาจจะอาจจะต่ำกว่าสองปีด้วยซึ่งนักกีฬาหลายคนในฟุตบอลยุโรปเนี่ยที่ดังๆก็จะมีหลายคนซามินาสรี
แบบนี้ใช่ครับ ก็คร่าวๆประมาณนั้น โดนไปเหมือนกัน
นะครับบ็อกบา
บ็อกบาร์โดนเหมือนกันครับ
ก็โดนไปเหมือนกันแล้วก็คราวนี้ก็น่าจะเป็นมูดริกที่มีโอกาสจะโดน
ครับ
คุณหมอมองว่าในสถานการณ์ เรื่องอัปเดตเนี่ยวาดะเนี่ยมันอัปเดตกันถี่มากน้อยแค่ไหนครับว่า
ปีต่อปีครับ
ปีต่อปีเลยถ้าเกิดว่าจะมีสารกระตุ้นอะไรใหม่ๆขึ้นมาอยู่เรื่อยๆที่เข้าข่าย
บางบางปีก็อาจจะแค่ revise เฉยๆมีเรื่องของรายละเอียดปริมาณหรือว่าใส่ตัวใหม่เข้าไปก็บอกไม่ได้ก็ต้องต้องคอยตามดู
ตามดูแต่ว่าหลักๆเนี่ยเป็นหน้าที่ของทางทีมแพทย์เกี่ยวกับสโมสรอยู่แล้วต้องรับทราบว่าไอสารตัวนี้นู่นนี่นั่นยังไงก็ว่ากันไป
ครับ ครับทีมแพทย์ต้องรู้อยู่แล้วแต่นักกีฬาเนี่ยจริงๆก็ถ้าเป็นนักกีฬาอาชีพจริงๆคุณก็ควรรู้เพราะว่าแพทย์ประจำทีมไม่ได้อยู่กับคุณตลอด อ่า
แล้ว
อืม
นักกีฬานักกีฬาต้องระวังอะไรบ้างครับกับในช่วงที่แบบไม่ได้อยู่กับทีมที่แบบ pre pre-season
ก็เนี่ยแหละครับพวกอาหารเสริมต่างๆการรับวิตามินการฉีดอะไรเข้าไปในร่างกาย หรือบางทีบางทีนักกีฬาบางคนก็อาจจะแบบอ่าโอเคอยากดูแลตัวเองไป wellness ไปอะไรบางทีไปฉีดพวกอ่าสเต็มเซลล์อะไรพวกเนี้ย
ศัลยกรรมศัลยกรรมคือหัตถการถูกไหมหัตถการม่วงนี่นั่นก็มีผลก็จะมีปนเปื้อนกันมา
ส่วนใหญ่พวกฉีดเข้าเลือดอะไรเงี้ยนักกีฬาสมมติคุณจะไปฉีดสเต็มเซลล์แต่คุณต้องระวังละอ่ะคุณฉันจะไปฉีดอย่างนี้ท่านอาจจะแบบถามหมอก่อนไหมมีหมอประจำทีมว่าเออโอเคผมไปทำอย่างนี้ได้ไหมอันนี้ต้องระวังอย่าไปรับสารอะไรพร่ำเพรื่อแต่ว่าการกินการกินอาหารทั่วไปส่วนใหญ่มันไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้ว
อืม มันก็คือแค่เรื่องกับน้ำนงน้ำหนักอะไรก็ว่าไปกินมากกินน้อยใช่ไหมว่ากันไป
ใช่ประมาณนั้น ต้องต้องแจ้งว่าส่วนใหญ่แต่ก็ต้องระวังอยู่ดีอืมครับ
อืม
อืม
งั้นทิ้งท้ายเลยครับคุณหมอกับในส่วนของเรื่องราวตรงนี้ครับคุณหมอมองว่าไอ้เรื่องการใช้สารกระตุ้นตรงนี้ กับตรงนี้มัน ต้องให้ความสำคัญยังไงบ้างมากน้อยแค่ไหน
ก็จริงๆมันก็เป็น <coughs> สำคัญมากนะครับเพราะว่าการโดนแบนทีนึงเนี่ยมันก็จบชีวิตนักกีฬาได้เลยเนาะสมมติว่าตีซะว่านักฟุตบอลคนหนึ่งเนี่ยโดนไปสี่ปีอะ นักฟุตบอลรุ่นเก่ามันมาเร็วมากใช่ไหมมีคนเราดูฟุตบอลก็รู้ดาวรุ่งมันขึ้นมาขึ้นมาทุกปีอย่าว่าแต่หายไปสี่ปีเลยคุณหายไปปีหนึ่งเนี่ยโอกาสที่จะกลับมาในระดับเดิมอ่ะมันก็ยากละ
แทบเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะว่าขาดเวลาการเล่น
ใช่เพราะฉะ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณซ้อมมาแทบตายใช่ไหม กว่าคุณจะมีโอกาสอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติคุณพลาดเรื่องนี้เรื่องเดียวมันก็เทียบเทียบเรียกได้ว่าจะจบชีวิตนักกีฬาอาชีพได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างซีเรียสเหมือนกันนะครับผมก็แนะนำว่าถ้าเป็นนักกีฬาอาชีพต่อให้นักกีฬาอะไรเราควรศึกษาไว้บ้างจริงๆวาดาเนี่ยเขามี เขามีเว็บไซต์อยู่แล้วแล้วมันก็มีเว็บไซต์ที่สามารถที่จะเข้าไปเช็คได้ด้วยว่ายาเนี้ยมันมีอยู่ใน prohibited list หรือเปืล่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ดูว่ามันมีไหนเขาก็เปิดเป็น
อ ม
Public เลยสามารถเข้าไปเช็คได้ทุกคนครับ
ว่าไอยาตัวเนี้ย
อ่ายาตัวเนี้ยใช่ยาตัวนี้มีมีสารต้องห้ามไหม
กินแล้วเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง โอ
ชนิดไหนค้รับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้แล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ประมาณนี้ครับน่าจะเก็ตกันแบบไอเดียเร็วๆเกี่ยวกับเรื่องของสารกระตุ้นเกี่ยวกับว่าถ้าโดนแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับผม ครับ
การทำอย่างไรมันถึงเกิดสารการตรวจยังไงและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ
ครับ
มิโลมูริกเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่เรียกว่า นักกีฬาทั่วโลกเลยแหละทั้งในไทยต่างประเทศก็ต้องมองเลยว่าขนาดนักกีฬาระดับแบบมูลค่าแบบร้อยล้านน่ะ
ครับ
ยังพลาดกับเรื่องแบบนี้ได้นะครับดังนั้นไม่ต้องพูดถึงครับนักกีฬาทั่วไปมีโอกาสโดนได้หมดก็ยังไงก็ต้องฝากไว้นะครับสำหรับทุกคนนะครับใครเป็นนักกีฬาก็ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีนะครับแล้วก็พวกเกี่ยวกับสารกระตุ้นกระตุ้นหรือว่าผู้ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิตามินวิตามินเนี่ยก็ต้องเรียกว่าก่อนนำเข้าร่างกายทุกกรณี
ครับ ครับ อืม
ก็ต้องไปพิจารณาให้ชัดตรวจดูให้แน่ว่ามันมีอะไรที่มันเข้าข่ายว่าเป็นสารกระตุ้นหรือการโดปหรือเปล่านั่นเองนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอนนท์นะครับกับเรื่องราวนี้ครับ
ใช่ครับ ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆครับมาทีไรข้อมูลแน่นเต็มหัวทุกทีเลยนะครับ
ครับไว้เจอกันใหม่
ก็ ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ MedicalRoom นะครับวันนี้ผมบอยและคุณหมอนนท์ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ